วิ่งซอยเท้าเข้ามาแล้วซัดไปอย่างเดียวหายโอ้โหเกือบไป
โอ้โห
โอ้ยปัดได้นะครับแต่ด้วยความแรงครับทำให้บอลมันกระชอกเข้าประตูไป
คนนี้น่าจะโล่งแบบสุดๆเลยครับกฤษดาเพราะว่าจังหวะยิงเนี่ย เซฟไว้ได้แล้วครับฟาฮัดแต่ว่าบอลมันปริ้นมาเข้าอีกทางหนึ่ง โอ้ด้วยความแรงจริงนะครับโอ้แล้ว มีโชคช่วยด้วยเพราะว่าบอลมัน ยังโค้งกลับมาเข้าประตูครับ
ซาลามวิ่งมาแล้วซัดมาหลอกหลอกไปคนละทิศนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วง
อืม
ยิงจุดโทษนะครับ
ถือว่านิ่งเหมือนกันนะครับจังลูกยิงของปาชางซาลามครับ
ถ้าเป็นสกอร์รวมก็ สามสาม
ไปผิดทางครับชัดชัย
หรือเปล่ามาครับธิติพันธ์ วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โอ้โหกระเดาถูกนะแต่ว่าด้วยความแรงอีกแล้วครับที่ทำให้พุ่งไปปัดไม่ทัน
โอ้โห ครับ น่าสนใจครับว่าฟาฮัดสองครั้งสามครั้งรวมในเกมด้วยนี่ไปถูกทางหมดเลยครับแต่ยิงตรงนี้ของธีรพันธ์ก็ยิงได้ดีนะครับบอลกดต่ำฟาฮัดนี่มาไม่ทันนะแต่ก็นิดเดียวเหมือนกัน
แต่ก็ถือว่าทิศทางดีนะครับคือเฉียดมุมเอ่อเสียบมุมเข้าไปเลย เมอร์ซาร์สายอีกแล้วเมอร์ซาร์ยิงโอ้โห
โอ้โห
ยิงลูกนี้นี่ไม่ต้องรับเลยครับ พุ่งถูกทางก็รับไม่ได้ สองสองครับ ช่วงการยิงจุดโทษ
มุมบนเลยครับฉัตรชัยไปถูกทางแต่ว่า เหยียดแขนสุดแล้วก็ไม่ถึงนะครับ
คือยิงแบบนี้เนี่ยคือถ้าตรงก็ตรงเป็นตุงนะครับ
ครับ
แต่โอกาสที่จะยิงแบบนี้แล้วแหมมันต้อง วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้
อือหือ
คุณโด่งได้ผมก็โด่งได้เหมือนกันนะครับเอาละครับตอนนี้ขึ้นนำเป็น สามสอง
แต่แทบจะเข้าตรงกลางเลยครับลูกยิงของบอกเก้าดีที่ทาง
อ่า
ฟาฮัดพุ่งไปทางขวามือของตัวเองครับ ยิงตรงนี้ของบอกเก้าก็
เออก็วัดใจอ่ะวัดใจอ่ะ
วัดใจครับ เอาตรงกลางไปเลย
เท้าเซลแล้ววิ่งเข้ามาซัดเปี้ยงโอ้ยเสียดาย
โอ้ โห
ฉัตรชัยพุ่งไปปลูกถูกทางนะครับแล้วบอลนี่ ดูครับ
มันเข้าหูจริงๆถึงด้วยนะครับ
เออมันลอดตัว อื
นี่หืมปัดโดนด้วย
มันลอดแขนลอดแขนนิดเดียว
ปัดโดนด้วยครับนิดเดียวเท่านั้น โอ้คือทางอาเมดมูเซฟสีหน้าอย่างที่คุณโยธินเรียนไปไม่มั่นใจเลยครับยิงเข้า
ยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ปฐมพลวิ่งเข้ามาแล้วซัดโอ้ยโดนปัดครับ
โอ้โห
โอ้โห เป็นทางฟาฮัดนะครับที่ปัดมือเดียวออกไป
คือพยายามยิงยกสูงแล้วนะครับแต่มันสูงไม่พอครับ ฟาฮัดเดาถูกทางอีกแล้วแล้วคราวนี้มือขวามือเดียวปัดได้เต็มๆเลยครับโอ้โห คือถ้าสูงกว่านี้อีกสักหน่อยน่าจะผ่านมือไปแล้วครับ
อืม เอาครับตอนนี้สกอร์คามิลวิ่งเข้ามาสัตว์ลูกนี้โอ้โหหายเหมือนกันครับ ยังเซฟไม่ได้นะครับชัดชัย
มาเต็มข้อเลยครับอิบราฮิมคามิล ไปไม่ทันครับฉัตรชัยแม้ว่าจะไปถูกทางก็ตามครับ
อิรักขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งอิรักขึ้นนำเป็น สี่สาม นะครับ
ของไทยเราคนที่ห้าครับ ไม่เข้าแพ้ครับ จำเป็นต้องยิงให้เข้าเพื่อ
ธีราทรซ้ายซัดไม่เหลือครับโอ้โหลูกนี้ยิงได้เฉียบขาดจริงครับ เอาละครับ
อืม
<laughs> สงครามจิตวิทยาก็มา
กับ
ตอนนี้ ฉัตรชัยคนเดียวเลยครับ คุณคือความหวัง โอ้โหยิงลูกนี้นี่ก็เรียกว่าเฉียบขาดเลยนะครับ คาดิมยิงลูกนี้โอ้โห เข้าทุกคนเลยนะครับอิรักครับเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะครับ
และในโอกาสนี้ครับ